มาดูขั้นตอนต่อไปกันนะคะพอเราเชื่อมต่ออุปกรณ์เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราเข้ามาอยู่ในช่อง Channel โทรทัศน์นะคะแล้วก็เสียบปลั๊กเจ้าตัว ormBOX ของเราตรงนี้ พอเสียบปลั๊กเสร็จปุ๊บเราก็มาเลือก Channel นะคะเลือกมาที่ HDMI ค่ะ เวลาเลือกนะคะน้องๆใช้รีโมทโทรทัศน์ของน้องๆเลือกไปก่อนพอเราเลือก Channel HDMI แล้วเนี่ย ก็จะขึ้นมาเป็นหน้าจอแบบนี้นะคะน้องๆก็รอแป๊บหนึ่ง พอเข้ามาสู่หน้าจอที่เราเลือก HDMI แล้วค่ะน้องๆเราใช้ตัวรีโมทสีขาวเล็กๆของเราเนี่ยค่ะเป็นตัวควบคุมนะคะ พอได้เมนูแบบนี้นะคะ หน้าตาแบบนี้น้องๆก็ลองเลื่อนปุ่มนะคะ ปุ่มซ้ายขวาลองเลื่อนเมนูจะมีเมนูแบบ movies TV shows อะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเราจะมาดูคลิปความรู้วิดีโอความรู้ของเรา ให้เข้าไปที่ movies ค่ะ เลือกตรงนี้แล้วก็กดปุ่มกลางนะคะ enter เพื่อเลือกค่ะ พอเข้าไปแล้วน้องๆก็จะเจอหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ เป็นวิชาหลักต่างๆ ตรงนี้นะคะ น้องๆก็สามารถเลือกดูได้เดี๋ยวก่อนพี่จะดูให้น้องๆดูข้างบนนะคะ ว่ามีเมนูอะไรบ้าง มันจะมี by จองหรือว่า Gen Ray นะคะ by movie แล้วก็ unwatch เวลาจะดูแบบวิดีโอความรู้เนี่ยน้องๆก็เข้ามาที่ by จองหรือ Gen Ray นะคะ พอเข้ามาที่ Gen Ray หรือจองเนี่ยน้องๆก็จะเจอวิชาหลัก เราอย่างเช่นเราต้องการจะดูเคมี N 10 คศย้อนหลังนะคะ ก็เลือกเคมี entrance 10 คศย้อนหลัง แล้วก็กดปุ่มตรงกลาง enter เพื่อเลือกค่ะ พอเราเลือกแล้วเนี่ยน้องๆก็จะเจอข้อสอบมากมายเลยนะคะ เกี่ยวกับเคมีทาง A-NET ปีต่างๆอย่างพี่นิ้งจะเลือกดูอันไหนดีจะอย่างเช่นจะเลือกดู A-NET 50 Part 1 นะคะ ก็ กดปุ่ม enter นะคะ เพื่อเลือกค่ะ จะมี resume playing กับ start from beginning นะคะ resume playing ก็คือเล่นในฉากที่เรา pause ไว้อันเก่าของเรานะคะ แบบอันเดิมที่เราดูไว้น้องๆก็สามารถดูต่อได้โดยคลิกที่ปุ่มนี้ แต่ถ้าสมมติเราอยากจะดูตั้งแต่เริ่มแรกเลยก็กด start from beginning นะคะ start from พี่นิ้งจะดูตั้งแต่เริ่มแรกเป็น start from beginning
แต่แรกก็มาถึงการตะลุยโจทย์ A-NET ปี 50 กันนะครับ โจทย์เริ่มต้นด้วยอะไร
พอมาถึงตรงนี้เนี่ยพี่นีจะสอนวิธีการ forward นะคะ การกรอให้แบบไปมากขึ้นอย่างเช่นน้องบางคนดูไปแบบ ถึงนาทีที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยต้องการจะดูต่ออะไรเงี้ยนะคะน้องๆก็สามารถกรอได้แบบพี่นีจะสอนวิธีการกรอเวลาจะกรอก็ต้องอยู่ในแบบว่าต้อง play ก่อน แล้วก็พี่จะบอกก่อน play กดตรงกลาง play ปุ๊บถ้าเราต้องการจะกรอกดปุ่มขวาเนี่ยค่ะปุ่มขวา forward 2 ครั้งนะคะพี่จะทำให้ดูค่ะ play ก่อน
โจทย์เริ่มต้นด้วยกำ
เห็นไหมคะพอกดปุ่มขวา 2 ครั้งมันก็จะกรอแบบเร็วขึ้นเร็วขึ้นใช่ไหมคะทีนี้พอเรา ต้องการให้มันเร็วขึ้นอีกก็กดปุ่มขวาอีกครั้งหนึ่งมันจะกรอเร็วขึ้นอีกดูนะคะ สังเกตไหมคะจะไปเร็วขึ้นพอไปเร็วขึ้นปุ๊บถ้าเราต้องการจะ pause ก็กดปุ่มตรงกลาง
E
กดปุ่มตรงกลาง pause ไว้เพื่อทำโจทย์นะคะทำโจทย์ที่เราต้องการแล้วก็หยิบกระดาษขึ้นมาทำโจทย์ตามพี่ติวเลยนะคะแล้วก็ทำโจทย์ตามปุ๊บ ดูนะ
เท่ากับ hc ส่วนแลมดา ง่ายๆ E คือช่วงพลังงานตรงนี้คือ 1,220 เอ้ย200ขอโทษครับ 1,230 กิโลจูลใช่ไหมแปลงให้เป็นจูลซะคูณ10กำลัง3นะครับ แล้วค่าคงที่ของแพลงจำได้ไหมเอ่ยคือ 6
ถ้าน้องๆต้องการหยุดก็กดปุ่มกลางเป็น pause ไว้นะคะ ทีนี้ถ้าน้องๆต้องการจะออกไปข้างนอกหรือไป ต้องการจะแบบปิดเครื่องก่อน พี่นี้จะสอนวิธีการปิดโดยการที่คลิกไปที่เมนูจะอยู่ปุ่มล่างๆตรงปุ่มล่างตรงนี้นะคะ คลิกไปที่เมนู กลับมาละ ก็คลิกอีกครั้งหนึ่ง กลับมาที่ตรงวิชาหลักของเราคลิกอีกครั้งหนึ่งก็จะกลับมาสู่เมนูหลักแล้วนะคะ เราก็จะปิดนะ น้องๆก็เลือกมาที่ setting ค่ะ ใช้ปุ่มนี้ในการเลือกในการเลื่อนเพื่อเลือกนะคะ พอเลื่อนมาที่ setting ปุ๊บเนี่ย เราก็เลื่อนลง ใช้ปุ่มเลื่อนลงมาที่ standby กด enter พอกด enter ที่ standby เครื่องก็จะปิดลงนะคะ ถ้าน้องๆต้องการจะดูอีกครั้งหนึ่งก็กดที่เมนูค่ะ ก็จะขึ้นมา ถ้าน้องๆจะปิดกด standby แล้วก็ดึงปลั๊กออกนะคะ กด standby ตรงกลางอย่างนี้ ปุ๊บแล้วน้องๆก็สามารถดึงปลั๊กออกได้ค่ะ ต้องกดก่อนแล้วก็ถึงดึงปลั๊กออก เป็นไงบ้างคะน้องๆวิธีการใช้ ormBOX ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ